เสริมดวงเสริมราศีเพิ่มบารมีต้อง A อมูเลตคิดถึงชุดยูนิฟอร์ม คิดถึงรัตนบดินทร์กาเมนต์ คอมมานโดทุ่มให้สุดไม่หยุดทำ คลาริเทคเสน่ห์รถเสน่ห์คุณ
เมื่อวานเราก็ติดต่อโอเคเดี๋ยวจะไปถ่ายทำเขาโทรมา ขอยกเลิกก่อนได้ไหมคะคุณพ่อเสียแล้ว
แค่วันเดียวก่อนถ่ายทำ
แค่วันเดียวก่อนถ่ายทำนะ
คือคุยรายละเอียดเยอะไม่ได้ณเวลานั้น เพราะคุยปั๊บตัวเขาจะไม่ใช่ตัวเขา เหมือนสิ่งบางอย่างเราจะไม่ได้คุยกับเขาเขามีพยายามบางอย่างไม่ยอมให้เขาคุยกับเรา
สิ่งที่เราพูดอ่ะมันไม่ใช่ภาษามนุษย์มันไม่ใช่ภาษาไทย
แฝงเหรอคุณเห็นใครอยู่ ชื่อว่าใคร
นั่นแหละฮะเห็นตัวดำๆครอบตัว
ครอบอยู่ตอนนี้ เทพไหม
ไม่รู้ครับ
เทพไหมออฟ
ไม่
ไม่ใช่
เป็นใครเนี่ย
นี่เป็นใคร
โอ้ว่าไม่ได้มีคนเดียว
คิดว่าไม่มีคนเดียว
ตอนคุยกับกงนั่นเด็กผู้ชายอ่ะ
อ้าว
อากงมากลัว กง อากงมาเลยกลัวกงเลย
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ The Sixth Sense คนเห็นผีนะฮะวันนี้อาจจะแปลกตานิดนึง เรามาเปิดกันริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะฮะเพราะว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่เรามาช่วยเนี่ยคือเขาอยู่แถวแถวธนบุรีแล้ววันนี้นะฮะผมได้พี่พศมาด้วยผมบอกเลยว่าทำไมพี่พศถึงต้องมาวันนี้ด้วยนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเคสนี้เนี่ยเป็นเคสที่ เคย มีการไปเจออากงมา
ค่ะ
โดยที่คุณแอร์เนี่ย พา ผู้หญิงคนนี้นั่นก็คือเดี๋ยวผมบอกคือเจ้าของเคสเลยแล้วกันเจ้าของเคสเนี่ยชื่อว่าคุณไก่
ค่ะ
คุณแอร์เนี่ยพอดีรู้จักกับคุณไก่
ค่ะ
แล้วก็เลยพาไปเจอกง
ค่ะ
นี่แหละคือเหตุผลที่พี่พศต้องมาเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงนะฮะผมถามคุณแอร์ก่อนแล้วกัน
ค่ะ
เรื่องราวเป็นมายังไงทำไมถึงเจอคุณไก่แล้วเอาคุณไก่ไปเจออากง
อ่ะต้องย้อนอดีตไปเนาะแอร์รู้จักกับพี่ไก่เนี่ยประมาณ10 ปีนิดๆค่ะ10
10 ปี
ปีนิดๆซึ่ง10 ปีนิดๆเนี่ยแอร์กับพี่ไก่อ่ะเปิดร้านในห้างหนึ่งด้วยกัน
เป็นแม่ค้าขายเสื้อผ้าคนอ้วนไซส์ใหญ่ เมื่อ10 ปีที่แล้วอะค่ะแถวแถวรังสิตเราจะมีลูกค้าเยอะด้วยความตอนนั้นเสื้อไซส์ใหญ่ยังไม่บูมก็จะมีลูกค้าจะมีพี่คนหนึ่งที่เป็นลูกค้าไซส์ใหญ่ ชื่อ มอม้าแล้วกัน พี่มอ เราพอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่มีกำลังใจค้าขายไม่ดีเราก็ เหมือนอารมณ์หาที่พึ่ง เราก็แบบเขาบอกลองไปบ้านเขาสิไปไหว้พระอะไรอย่างเงี้ยพอสวดเสร็จเราก็เหมือนแบบเหมือนมีอาการ ถ้าเหมือนดูในตามทีวีหรือที่เคยเห็นมันเหมือนอารมณ์แบบ ร่างทรง สิ่งที่เราพูดอ่ะมันไม่ใช่ภาษามนุษย์มันไม่ใช่ภาษาไทย
คือเมื่อตอน10 กว่าปีที่แล้ว10 ปีที่แล้วที่เขาปรึกษาแอนเนี่ยแอนก็ยังงงอยู่เขาบอกว่าเป็นของเทพเขาบอกเขาพูดภาษาเทพสิ่งที่เห็นเลยอะนะคะ มันมีวิญญาณอะ มันเยอะมากค่ะพี่แอนนับ ซ้อนเลยค่ะ เหมือนพยายามแทรกเข้าแทรกออกแทรกเข้าแทรกออก
มันเริ่มมีเหตุการณ์แบบไฟไหม้บ้านพ่อป่วยเข้าเข้าออกออกล่าสุด คือพ่อเสียชีวิตเมื่อวันที่ 16 ที่ผ่านมาพฤศจิกา
พี่พศเคยมาเล่าให้ผมฟังเนาะว่าเขาเนี่ยจะเล่นที่พ่อก่อนเลย ซึ่งวันที่เราจะมาถ่ายทำเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว อย่างสมมุติว่าวันเนี้ยจะมาถ่ายทำเมื่อวานเราก็ติดต่อโอเคเดี๋ยวจะไปถ่ายทำเขาโทรมา ขอยกเลิกก่อนได้ไหมคะ คุณพ่อเสียแล้ว
แค่วันเดียวก่อนถ่ายทำ
แค่วันเดียวก่อนถ่ายทำนะแล้วหลังจากนั้นเราก็พยายามจะรีบมาให้เร็วที่สุดก็เลยได้ต่อมาอีกอาทิตย์หนึ่งเลยฮะซึ่งเป็นวันนี้นี่แหละแต่ก่อนอื่นเนี่ยที่เราจะไปคุยเรื่องราวกับคุณไก่นะฮะขอขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนครับผม
ขอขอบคุณเออมูเลตครับผม
เออมูเลตนะฮะเครื่องรางของขลังนึกถึงเออมูเลตเลยของเขาบอกเขาว่าของเขาสายขาวนะนี่เลยมีอะไรครับ
สุดยอด
อันนี้คือประคำหลวงปู่หมุน เขาบอกว่าบูชาแล้วจะให้โชคให้ลาภ
หลวงปู่หมุนเนี่ยเอาจริงๆแล้วอ่ะมีหลายสำนักนะแต่ที่เอ็มเลตอ่ะการันตีได้เลยคุณได้มาของแท้แน่นอน
แต่จริงๆเขามีของเยอะแยะมากมายเลยนะฮะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะลองเข้าไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะฮะที่เพจ A Amulet ครับผม
ขอขอบคุณรัตนบดินทร์การเมนต์ครับ
ชุดยูนิฟอร์มนะฮะนึกถึงรัตนบดินทร์การเมนต์เลยนะฮะเขายืนหนึ่งเรื่องชุดยูนิฟอร์มเขามีหลากหลายเยอะแยะมากมายตั้งแต่คนขับรถตั้งแต่พนักงานบริษัทเจ้านายหรืออยู่ในแบบไหนที่ต้องการใช้ชุดยูนิฟอร์มโรงงานอุตสาหกรรม
ใช่อุตสาหกรรมฝ่ายผลิตฝ่ายขนส่งฝ่ายแม่บ้าน
ใครอยากได้ชุดยูนิฟอร์มหรือเสื้อยืดสกรีนดีๆนะฮะติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะฮะที่เพจรัตนบดินทร์การเมนต์ครับผม
ขอขอบคุณเครื่องดื่มชูกำลังตราคอมมานโดค่ะ
เครื่องดื่มชูกำลังตราคอมมานโดนะฮะมีกรดอะมิโนไลซีนทอรีนที่จำเป็นต่อร่างกาย B6 และ B12 นะฮะสามารถหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศ
ใช่เลย
แล้วบอกเลยนะฮะที่แมคโครก็มีที่ไทยแลนด์โพสต์มาร์ทก็มีนะฮะหรือที่หน้าเคาน์เตอร์ไปรษณีย์ไทยมีหมดเลยหรือคุณจะสั่งซื้อออนไลน์เขาก็สามารถจัดการให้คุณได้หมดนะฮะก็ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะฮะที่ Facebook Commando Energy Drink Thailand Commando ทุ่มให้สุดไม่หยุดทำครับผม
แคลิเทคเสน่ห์รถเสน่ห์คุณ
Zoom X by c a r i t e c h นะฮะบอกเลยนะฮะว่าตอนนี้เนี่ย ใครอยากจะล้างรถภายนอกภายในนึกถึงเขาเลยนะฮะ จะขัดจะเคลือบแคริเทคเขาจัดให้คุณได้หมดเลย และตอนนี้เขามีแบรนด์น้องใหม่ฮะเขาเรียกว่าแครี่สเปรย์น้ำหอมปรับอากาศนะ ช่วยดับกลิ่นไม่พึงประสงค์นะฮะให้ความหอมสดชื่นทำจากขวดน้ำหอมชั้นดีจากต่างประเทศนะฮะและมีให้เลือกด้วยกัน 3 กลิ่นนะฮะสามารถหาซื้อได้เลยนะฮะที่โลตัสทุกสาขานะฮะหรือสอบถามรายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ Line ID @caritech หรือ www.caritech.net ครับผมโอเคพร้อมหรือยังครับ
พร้อมครับ
คือมันรู้สึกแบบเราอยากเป็นคนปกติทั่วไปที่ไม่ใช่เป็นแบบเนี้ย มันรู้สึกอึดอัดแล้วก็ ตอนแรกเราคิดว่าเราเป็นคนหมกมุ่นหรือเปล่า ก็แบบเคยเล่าเพื่อนบอกเอ้ยหมกมุ่นเรื่องนี้แต่คนนี้คำว่าหมกมุ่นอ่ะมันเจอกันตั้งแต่สมัยเรียนจนถึงเนี่ย20 กว่าปีแล้วอะ มันยังไม่หายคือสูญเสียพ่อนี่ถือว่าแย่สุดแล้ว
เอาละฮะแล้ววันนี้นะฮะผมก็อยู่กับคุณไก่เจ้าของเรื่องนะฮะสวัสดีครับคุณไก่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จากที่ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้เนาะกับเรื่องราวของคุณไก่ที่เกิดขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคุยย้อนไปเลยเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราสามารถเปิดเรื่องให้กับทาง X-Men ของเราได้ว่า เกิดอะไรขึ้นกับคุณไก่แล้วเรามาแก้กันย้อนไปเมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้ว10 กว่าปีที่แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
คือ10 กว่าปีที่แล้วค่ะก่อนหน้านี้ทำอาชีพค้าขายขายเสื้อผ้า
ค้าขายขายเสื้อผ้า
ใช่เสื้อผ้าไซส์ใหญ่เนี่ยแหละค่ะอยู่แถวแถวรังสิต
อ่าฮะ อ่า อ่า
ค่ะแล้วก็จะมีลูกค้าเยอะแต่ช่วงหลังๆเนี่ยก็ลูกค้าน้อยแล้วก็ธุรกิจมันซบเซาด้วยเราเองในการจัดการเรื่องการเงินแล้วก็อะไรหลายๆอย่างทำให้ธุรกิจเริ่มแย่ลงคราวนี้มีลูกค้าคนหนึ่ง
ครับ อือฮึ อือฮึ ครับ
สนิทกันเหมือนแบบเขามาซื้อของเราบ่อยๆ แล้วคราวเนี้ยช่วงนั้นเราก็มีความวิตกในเรื่องของยอดขายนู่นนี่นั่นเขาเลยแนะนำไปค้างที่บ้านด้วยความแบบเหมือนเป็นเพื่อนกันลองไปที่บ้านเขาเนี้ยบ้านเขามีพระมีเทพเยอะมากเหมือนคล้ายตำหนักร่างทรงแต่เขาไม่ใช่ร่างทรงนะแต่เขาเป็นคนที่มีความเชื่อในสายฮินดูเขาเรียกฮินดูป่ะคะ
ครับ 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 อ่า
พวกเทพพระศิวะพระแม่อุมาพระเขาเนี้ย
อ่าฮะ ผมเรียกขอเรียกคนนี้ว่าคุณมอแล้วกัน
ใช่คุณมอ
คุณมออ่าฮะไปเจอคุณมอซึ่งคุณมอเป็นลูกค้าแล้วก็คบคุยกันไปจนสนิทกัน
ใช่ ใช่ค่ะ เป็นเพื่อนกันแล้วเขาบอกว่าเนี่ยเขาจะขอพรให้นะกับองค์เทพเนี่ยเขาอะนับถือพระแม่อุมาเทวี
ครับ อืม อือฮึ อ่าฮะ
เออเดี๋ยวเขาจะมีบทสวดบทหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวจะขอให้เราอะดีขึ้น
ครับผม
หรือให้เทพเนี้ยมาปกป้องคุ้มครองเราเขาก็มีบทสวดอะไรไม่รู้พิเศษของเขา
อืม
เราก็เอ๊ะคือเขาไม่ใช่ร่างทรงก็คงไม่ได้มีอะไรมั้งนึกว่าสวดมนต์ไหว้พระธรรมดาปกติทั่วไปที่เราเคยไป
อืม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  ครับ
พอคราวนี้สวดเสร็จ พอผ่านไปสักพักหนึ่งมันเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างอะเข้ามาในตัวเรา
ฮะ
ใช่
หมายถึงใช้เวลาแค่วันนั้นวันเดียวเลยอะนะ
วันนั้นวันเดียวคือไหว้พระปักธูปเสร็จ คราวนี้เหมือนไม่ได้เป็นตัวตนละมันเหมือนมีแบบว่า
เหมือนมีบางอย่างมาแฝงผมถามอย่างนี้เมื่อก่อนเราเป็นคน
ใช่
เชื่อเรื่องพวกนี้ไหม
คือตั้งแต่เด็กเลยนะคะ
อ่าฮะ
แม่ฝาก คนเลี้ยงไว้เหมือนคล้ายๆคนเลี้ยงดูเด็กอะเจ๊คนเนี้ยเขาอะชอบพาไก่อะไปบ้านร่างทรง
เจ๊คนไหน
ไป เจ๊ที่เป็นเพื่อนกับแม่สมัย
อ๋อโอเคคนที่ดูแลเรา
เขาก็จะพาแบบไปตำหนักร่างทรงก็คลุกคลีอยู่ในนั้นตั้งแต่เด็ก
ทั้งไทยทั้งฮินดูหรือว่าเฉพาะไทยสมัยก่อน
มัน อันนั้น ถ้าด้วยความเด็กมากจำไม่ได้เขาเรียกปู่ปู่เขาใช้คำว่าปู่แล้วกัน
ก็จะเป็นสายไทยหมดเลยนะมีปู่นู่นปู่นี่ปู่นั่นต่างๆครับ
อ่า ใช่จำได้ว่าแบบผ้าสีทองทองผ้าทองทองแล้วก็ดูดบุหรี่เยอะๆเราก็อยู่ในนั้นแบบตั้งแต่เด็กมันก็เลยแบบเหมือนมีความเชื่อในเรื่องแบบนี้
อ่าฮะ ครับ อ่า
มาฝังมาเรื่อย
ผมกำลังให้ทุกๆคนฟังและวิเคราะห์ด้วยกันนะว่าสิ่งที่เขาเป็นอยู่ณตอนนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของอุปทานหมู่หรือเป็นเรื่องของเฮ้ยมันถูกฝังไว้ตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วว่าเราเคยเจอลักษณะแบบนี้มาทำให้เรารู้สึกในวันนั้นที่คุณมอ
ๆอืม อ่า
พาไปสวดแล้วอยู่ๆมีบางอย่างเข้ามาที่ร่างเรา
อ่า ใช่ เข้ามาโดยที่แบบว่าพูดภาษาอะไรก็ไม่รู้มีทั้งพูดภาษาแบบมั่วซั่วแล้วก็ไม่ใช่ภาษาไทยอ่ะแล้วก็ภาษาไทยด้วยที่หลัง คราวเนี้ยแบบเขาก็บอกเนี่ยองค์เทพมาคุ้มครองไก่แล้ว ไก่ก็ตอนนั้น
เขาบอกงี้เลยว่าเป็นองค์เทพเลยเขาเห็นเหรอเขาเป็นคนมองเห็นหรือว่าเขา
ใช่ เขา ใช้คำว่าคาดเดาเพราะว่าบทสวดเขาเป็นคนบอกว่าบทสวดเนี้ยเป็นเขาจะเชิญเทพมาปกป้องคุ้มครองเราแล้วพอสวดเสร็จนู่นนี่นั่นแล้วอยู่ดีเราเป็นเงี้ยเขาก็เลยสิ่งที่เขาอะขอคือสำเร็จอะไรประมาณนี้
แล้วผมถามหน่อยแล้วคุณมอเนี่ย เขาเป็นร่างด้วยหรือเปล่า
เขาบอกตัวเขาบอกนะว่าเขามีองค์พระแม่อุมา
เขามีอยู่แล้ว
เขาบอกกับไก่แบบนี้นะแต่ไก่ก็ครึ่งครึ่งแต่
ครับ
ดูจากความศรัทธาอย่างเงี้ยคือเขาก็ดูเหมือนแบบศรัทธาจริงๆ
อ่าฮะ
แต่เขาไม่ได้เป็นร่างทรงนะ
ไม่ใช่เป็นตำหนัก
ไม่ใช่เป็นน้ำหนักเลย
เป็นแค่บ้านที่
ใช่ ห้องพระใหญ่มาก
มีองค์เทพเต็มไปหมด
ใช่
โอเคซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าเทพหรือไม่เทพแต่เขาบอกว่าเทพ
ใช่
ก็เชื่ออ้าวเทพเฮ้ย
นะตอนนั้นเทพก็คือเทพเพราะเรา
พลังมาเต็ม
ใช่ถ้าวันใดเราเหนื่อยวันใดเราไม่สบายหรืออะไรเราเสียใจมากๆมันก็จะแบบ หลุดออกมาเหมือนกัน หลุดในสิ่งที่เป็นพูดภาษาอะไรนั่นนี่นู่น ค่ะ
คือเขาก็จะมาตลอดอย่างเงี้ยเหรอ
มาช่วงที่เราเหมือนแบบจิตตก หรือมีพิธีกรรม อย่างเช่นมีพิธีกรรมอะไรอย่างเงี้ยส่วนวันไหว้พระหรืออย่างเช่นวัดแขกที่เขามีงานมันก็จะมาแบบ ออกมาพูดเลย
เราก็จะเป็นเรา
ใช่แต่ถ้าอย่างเงี้ยเราก็ไม่มีอะไร
ก็จะมีพลังนี้ อ่าฮะ
มันเป็นบ่อยเป็นซะจนเรากลัวตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ ครับอือฮึ
แล้วเคยแบบเวลาไปนอนกับเพื่อนต้องบอกเพื่อนว่าฉันละเมอหัวเราะนะ
ครับ
ซึ่งจริงๆอะเรารู้ในใจว่า <laughs> มันไม่ใช่ละเมออะไรเงี้ยแต่เราก็ต้องบอกเขา
อือฮึ ครับ
ไอ้สิ่งที่เป็นเนี้ยมันใช้ชีวิตยากค่ะเพราะบางทีถ้ามันมีความเผลอหรือ เขาเรียกไม่สบายนู่นนี่นั่นอะมันคุมไม่ได้ถ้าคนที่อยู่ใกล้ตัวเรารู้ว่าเราเป็นแบบเนี้ย
เขาจะกลัว
ใช่เขากลัว
อีกอย่างคือ นึกจะมาก็มาตอนก่อนไฟไหม้
อืม
คุณพ่อมีอาการป่วย
ใช่
เป็นยังไงครับ
ป่วยเป็นเบาหวานปกติ
ก็เป็นโรคที่อาจจะเป็นไปได้ที่คนทั่วไปอาจจะเป็น
กินยานู่นนี่นั่น พอช่วงไฟไหม้ปุ๊บช่วงนั้นก็อาจจะเครียดเริ่มเข้าโรงพยาบาลแล้วมี
ครับ
admit น้ำตาลขึ้นนู่นนี่หลังจากไฟไหม้เป็นตลอดเลย
อ่า
เดี๋ยวเข้าโรงพยาบาล admit เข้าโรงพยาบาล
อืม
admit จนล่าสุดอะค่ะเมื่อกันยาเนี่ยวันที่28
ครับ ครับ
แกก็ มีอาการ
ครับ
มีอาการแบบลิ้นแข็งพูดไม่ได้
อืม ครับ
เหมือนเขาเรียกเส้นเลือดในสมองตีบอะจนถึงวันที่16พฤศจิกาคือวันที่แกเสียชีวิต
อ่าฮะ ครับ
คราวนี้เราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราพบเจอมันไปโยงทำให้พ่อเราเป็นแบบนี้หรือว่าที่พ่อเราเป็นมันเป็นวาระของเขา
อ่าฮะ อ่าฮะ
หรืออะไรแบบเนี้ย
คุณพ่อเสียชีวิตวันที่16พฤศจิกา
ใช่
ซึ่งจริงๆแล้ววันที่17
อืม
เราจะมีถ่ายรายการกันถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่มันจะถึงวันแล้วแบบเราเอาจริงๆเราก็อยาก
อ่า
มาให้ดูด้วยว่าพ่อเราเป็นเพราะอะไรเผื่อจะได้ทำบุญเผื่อแกจะได้ดีขึ้นก็มองในสายมูอีกอะแบบ
อ่าฮะ แต่คราวนี้เดี๋ยวผมย้อนกลับไปก่อนที่คุณพ่อจะเสียชีวิต
อือฮึ
ซึ่งก่อนหน้านี้ประมาณวันที่เท่าไหร่ผมจำไม่ได้ที่
อ่า
คุณไก่เนี่ยได้ไปกับคุณแอร์
จังหวะได้เจอพี่พศพอดี
เจอพี่พศเพราะว่าวันนั้นคุณพี่พศไปที่ออฟฟิศคุณแอร์
ออฟฟิศ
ใช่
อ่าฮะครับผม
ตอนนั้นหนักใจเรื่องพ่อ
ครับ
จะแค่แบบพี่พศทำยังไงดีดูนี่นั่น
ครับ
แต่พอเจอพี่พศปุ๊บ
อืม
ไอ้ที่เราเป็นเมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ย มันหลุดออกมา
ฮะหลุดมายังไงอะ
ไม่รู้พอคุยกับพี่พศเรื่อยๆ มันก็มาเลย
คืออาการออก
ใช่อาการที่พูดภาษาอะไรก็ไม่รู้ทั้งร้องไห้ทั้งภาษาไทยพูดอะไรไม่รู้บอกเหมือนอากงช่วยด้วยนะก็อยู่พูดคำว่าอากงช่วยด้วย
อ่าครับ
แต่เรารู้หมดเลยแต่เหมือนควบคุมไม่ได้สิ่งที่เราพูดออกมาอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ก็จะร้องไห้หน้าเลอะหมดเลยอะไรเงี้ย
อ่าฮะอ่าฮะแล้วตอนนั้นพี่พศตอนที่เจอคุณไก่ครั้งแรก
อ๋อ
ครับ
ตอนนั้นรู้สึกยังไง แฝงเหรอคุณเห็นใครอยู่ ที่เห็นใคร
นั่นแหละฮะเห็นตัวดำๆครอบตัว
ครอบอยู่ตอนนี้เทพไหม
ไม่รู้ครับ
เทพไหมออฟ
ไม่
ไม่ใช่
เป็นใครเนี่ย
นี่เป็นใคร